โย สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับนี่ก็พบกับรายการ MitSuRu TV กันอีกเช่นเคยนะครับ นี่ก็พบกับ สอนสร้างอีกกันอีกเช่นเคยนะครับนี่เราจะมาสอนสร้าง นี่ ผมมีฟองน้ำนะครับโอ้โห อย่างเฟี้ยว
เดี๋ยวไปจังเลย
เฟี้ยวอย่าดักนี้
น้ำ
ตอนแรกนะครับ ก็ขุดไปบล็อกหนึ่ง ขุดเป็นสี่นะครับผม ก็ตั้งรั้วอ่าสองอัน น้ำตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็เอ่อในเรือ ก็ตั้งตรงนี้อ่ามันก็เกิดฟองแล้วง่ายง่ายจิ๊บจิ๊บ ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว ต่อไปก็ตั้งไปเลย
เฮ้ยไปทำบ้า
ดูแบบดูแบบไว้ อ่ะ ตรงนี้มันก็จะใส่ยากหน่อย นี่ เราต้องหยุดมันก่อนนะครับ อ่า ก็ต้องกดย่อ ใส่ยากอ่ะ เฮ้ย ไม่นะ มันใส่โคตรยากเลย เห็นยัง ขอตัดคลิปหน่อยนะครับ ได้เลยนี่แค่ผม กดง่ายเลย นี่นี่
ไปทำอะไรที่นี่
ขั้น กดสีบล็อกนะครับย้ำย้ำ ย้ำกดสีบล็อก เอาคนสีมาก ต้องสีแดงอ่า สีบล็อกอ่าเอารั้วไม้ไม้อะไรก็ได้ ตั้งอ่าให้มันเป็นสลับกัน ทางน้ำ อ่า แล้วก็ต่อไปก็เรือ เรืออะไรก็ได้ <coughs> ก็ไป แล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้เออ
ให้เขาห้ามถ่ายที่โป๊
เฮ้ยผิดผิดผิด มันก็เหมือน อืม อ่าแล้วก็ตรงนี้ อืม
ถึงมันเป็นลูกชายค่ะแบบเรื่องก็เปลี่ยนได้ เดี๋ยวไปส่งให้เพลงกันเอาไหม เอาไหม ฮะ
เออเอา อันนี้ใส่ก็ยากอะ
พี่ชอบ ฮะ ดันดันเรา
นี่ไง
อันนี้ให้ไป
มันก็ได้พรมเอ่อหลายๆสีเลยนะครับ แล้วเราก็ตกแต่งไป
นาย ต้องอู้เร็วจังเลยส่งเลย
แล้วก็ตกแต่งนะครับผม
เดี๋ยวครับ นี่ เอาไปน้องไม่เล่นก่อนครับ แล้วคงมีเพลง
มันก็เหมือน สาธารณะอัปเดตนะ นอนสบายบนไอ้น้ำนะครับผม วันนี้ ลงแต่อ่ะ ก่อสร้างนะแต่ว่า ว่าจะไม่ลงแล้ววันนี้ อยากให้คนติดตามเพิ่มมาเจ็ดสิบหกอยู่เหมือนเดิมแล้ว
สวัสดีค่ะ
เออท้อแล้วผม เจ็ดสิบหกอยู่เหมือนเดิมอยู่หลายเดือนแล้ว
ไม่มันมีต้นนั่นกันนะ
ผมท้อแล้ว เออผมไม่ผมถ้า ผม ถ้าคนติดตามไม่เพิ่มขึ้นนะ ผมเป็นช่องถาวรแน่เลย
ไปติดตามเพลง ไปติดตาม
จะไปติดตามเพลงนานแล้ว
ไปติดตามวันนี้
ถ้าคนติดตามไม่เพิ่มขึ้นนะ ผมก็จะไม่ลงคลิปอีกต่อไป นะผมอุตส่าห์ทำแล้ว เพื่อทุกคน ผมอยากให้ทุกคนได้ดูความสนุก ก่อนที่เป็นของตัวของตัวเอง
เพลงอะไรอ่ะ
มันยังไม่ลงที
ไม่ติดตาม
นะครับ ขอสวัสดีครับ